สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ
แม่แม่ดูพ่อเมื่อกี้พ่อ
กับช่วงบ่ายวันนี้
พ่อทำอะไรพ่อทำอย่างเงี้ย
<laughs> พ่อทำยังไงนะลูกเอาใหม่สิ
พ่อพ่อเชื่อมอย่างเงี้ย
ค่าเชื่อมพ่อหรือค่าเชื่อมพ่อ เห็นไหม
ช่องต้าวลูกตาลพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
พ่อเป็นตูด
พ่อเป็นตุ๊ด
พ่อไม่ได้เป็นตุ๊ดว้ายสู
อ้าวเป็นแต่ฝนตกว่าฮ้อนเอ้าคักแท้บ่มีฮอดลมพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเสเบิ่งอากาศแห้งฮ้อนแห้งเอ้าแล้วโอ้ยบ่มีลมค่ะ
แม่เล่นน้ำฝนได้ไหม
ฝนอยู่ไหนลูกมันยังไม่มีฝนพี่น้องบ่มีลมเลยจ้าเบิ่งเบิ่งใบไม้บ่ติงเลยจ้ะพี่น้องมีแค่นั้น
ไม่ตอนฝนตกอะเล่นน้ำฝนได้ไหม
ตายเบิ่ง เป็นตาตกบ่พี่น้อง
แม่ถอดออกให้เลย
ฮ้อนคัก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 อ๋อพี่น้องจ๋า รถ
แม่พัดลมแรงสูงไหม
ไปบอกเพื่อนดูล่ะเพื่อนเอาลงใส่มาจ้ะพี่น้องจ๋ารถ
เอาลมแรงสูงจงมา
ค่ะพี่น้องจ๋า
ร่วมถึงนะครับ
สวัสดีค่ะให้สวัสดีจ้า
อันสร้างนี้ไม่ได้ครับนี่สร้างกึมบ่
แม่น
โอ้
โอ้ยเจ้ากระไดเนาะเนาะเอามันบอกว่าหลังอันสังกะสีไม้ยามใดก็โทรบอกมันเดี๋ยวมันใส่ให้แป๊บเดียวค่ะพี่น้อง
ฝนสิตกแล้วนี่ใส่เลยเด้
เดี๋ยวอีโทรหาแก
ยวดยวดยวดรถได้เนี่ยเอาไอ้นี่มาบ่เนี่ยฮะสร้างคิวขอบมาบ่
สั่งแต่ขอบหน้าขอบละขอบหน้าขอบหลังขอบบนจ้ะขอบล่างนี้มันเป็นนั่นใช้ขาลงมามันบ่ได้ใส่ขอบเด้สิใส่เฮ็ดหยัง
เฮ้ยใส่คือเก่า
ใส่อันไหน
นี่แหละ
มันเป็นใช้สังกะสีแหมตรงนี้เอาค่อยเอาไม้ไฟเชื้อราหรืออิหยังก็ได้ติดตรงนี้บ่ได้ใส่สังกะสี
นี่แหละลงลงไปแถวนี้แหละต้องได้ก็ได้ว่าแต่อยู่แถวๆนี่เอาเอารถมองได้ถนัดเอาเลย
วางไว้โลดหม้องใดก็ได้จ้าค่ะสังกะสีมาส่งเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า
แม่
สังกะสีมาส่งแล้ว
ไม่ต้องจ่ายตังค์ไหม
จ่ายสิลูก
กี่บาท
แม่ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยหอนเอา
เอาหลังคามาใส่นี่ แล้วกำแพงใส่
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวใส่หลังคา
กำแพงหาตังค์ทีหลังใช่ไหม
<laughs> ใช่ลูก ใส่ใส่หลังคาก่อนกำแพงค่อยหาตังค์ใส่ทีหลัง เอาหลังคาให้เสร็จก่อน แล้วก็ ตรงทั้งครัวมองนั้นด้วยจ้ะมองเสาสองต้นที่เตยว่าเอามาเตยจะเฮ็ดหลังคาอัน มุงหลังคาตรงครัวก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาลงมาไว้ทางนี้ก่อน น้องจ๋า พามาซ้อมผู้บ่าวทรงสังกะสีพี่น้อง วางเลยครับ
ลงเลยพี่
ลงนี่ละลงเลยจ้ะ
เอานี่ไปก้มเอาข้างนี่ตัว
เอาข้างไว้รถจ้ะ
เอาข้าง
หลังคาเหล็กมดแดงเด้อพี่น้องเด้อทั้งบ้านบ้านบ้านอะไรเด้อ บ้านยังก็จ้ะ
บ้านน้องแบงครับผม
บ้านหนองแวงเด้อจ้าท่านใดอยู่เขตบริเวณใกล้เคียง โทรเข้าไปสอบถามราคา สอบถามสินค้าน้ำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อสาขา ภูเขียวเนาะแม่นบ่จ้า
ครับแม่นครับผม
แม่นค่ะเบิ่งดูพี่น้อง คอยพาพวกเจ้ามาซองเบิ่งผู้บ่าวทรงสังกะสี
โอ้ยอยากไอเบิ่งอันนี้ของเรียบบาทนี่
<laughs> พี่น้องเอา นะคะ ที่แรกว่าสิเอาสีม่วงบัดนี้มันบ่มี เพิ่นว่ามีแต่สีเขียวบ่เนาะพี่น้องแต่ก็เลยเอาแต่สี สีหยังแหน่หมู่ก็เลยว่าเอาสีเขียวดีกว่าค่ะนะ
แม่สั่งแต่สีเขียวอ่ะ
แม่สั่งแต่สีเขียวก็แม่ชอบสีเขียว
อ้าวก็แม่ไม่ สีชมพูไม่มีหรอ
สีชมพูไม่มีค่ะ
มีแต่สีอะไร
นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบค่ะที่สนับสนุนหลังคา
สีเขียวแล้วสีอะไรอีก สีเขียวแล้วสีอะไรอีก
อืมแม่ไม่รู้เหมือนกันลูกเดี๋ยว แม่จำไม่ได้ ขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่ ร่วมเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องต้าวลูกตาล Channel ค่ะ เด้อพี่น้องเบอร์โทรอยู่นั่นเด้อจ้ะ ท่านใด อยากได้สังกะสีเฮ็ดเฮียนใหม่เฮียน อันใดสอบถามเพิ่นเข้าไปค่ะนั่นเบอร์โทร นี่ค่ะ
สร้างเขามื้อนี้บ่ครับเนี่ย
บ่รู้นำแกบ่ทันได้โทรหาแกอยู่
โอ้นี่เตียนเต้าลูกตาลแหม
เอาเจ้าเบิ่งอยู่ติ
เบิ่งอยู่ครับมันมันในกล้องคือเป็นอันผู้ใหญ่ซั่นเด้
<laughs> ขอบคุณค่ะอุ้ยหมดหมดหมด
ของของอันเทียนนี่เราได้
มามาสั่นเอามาเคลียร์ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวจะเบิ่งว่าเท่าไหร่เนาะพี่น้องจ๋า
สักครู่
ครบเนาะค่ะครบสุอย่างเนาะ
ครับผมครับ อันบ่ครบกันจังให้สร้างอันยังก็สร้างจ้อยเสีย
น่ารัก แม่นจ้ะ
แม่นครับจังให้เราโทรหาก็ได้ หาเดียวยังจังให้เพิ่นนั่นก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
เอาจ้ะ
เส้นสองช่องนะ
อันนี้ค่ะเจ้าสินให้ได้ปะ เจ้าสินบ่ได้เตี๋ย
บ้าครับ
<laughs> บอกเจ้าเซ็นบ่ได้เตี๋ยท่านพี่น้องจ๋าเอาเดี๋ยวเด้อ ค่ะพี่น้องเป็นอันว่าสังกะสีมาส่งเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วก็มีน็อตมีสกรูครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างค่ะครบแล้วค่ะเดี๋ยวพี่น้องเด้อน้องที่เขามาส่งสินค้ามาส่งของไปแล้วค่ะนี่พี่น้องมื้อนี้บ่มีฝนจ้ะรถเข้ามาขี่ได้สบายแล้วจ้ะตอนนี้ก็มีเละนิดหน่อยเนาะอันนิ่มๆนิดหน่อยจ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวมันก็ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าหลายเติบหม่องอีนางอีหลาปอมแปมอีนางเอก <laughs> อีนางอีนางคนนะอีนางเอกปอมแปมจ้ะอีหลาปอมแปมตกนี่ล่ะพี่น้องหม่องนี้ล่ะเกียกขี้ตมล้อมอ้อมหม่องนี้ละจ้ะไปค่ะไปเบิ่งพ่อหมอต่อค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังต่อเนาะ <laughs> เราเฮ็ดฮอดไสแล้วเออได้สีเขียวแล้วพี่น้องแต่คนมักสีเขียวพี่น้องพี่หมอนว่าสั่งสีเขียวอีกแล้ววะนะมักสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะอยู่วางใดเนาะจ้ะเอ้าจะค่อยว่ากันค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องมาเบิ่งว่าพี่หมอดเฮ็ดอีหยังต่ออีกจักสิแล้วยามใดเอ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต้าวลูกตาล Channel ให้นำแน่เด้อพี่น้องจังใดก็เป็นกำลังใจให้ช่องต้าวลูกตาล Channel นำแน่ช่องคำมอสลำเพลิน Official พร้อมขอบคุณหลายๆจ้าพบกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า